แนะนำเอฟเฟก แนวบลูหน่อยครับใช้เอฟเฟกก้อนแบบไหนบ้างยี่ห้อที่แนะนำครับ โห เอ่อ จริงๆแนวบลูเนี่ยมัน ไม่ค่อยใช้เอฟเฟกกันนะ งงไหมคือคือคือผมคือหลายคนนะมักจะเห็นบนบอร์ดมันมีเยอะใช่ไหมแต่ว่าเอาจริงๆคือเรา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 ต้องเราต้องศึกษาให้ลึกอ่ะคือเวลามันเวลามันมันมันเล่นเขาเรียกว่ามันเล่นมันเล่นอ่ะเวลามันเล่นแบบว่าเวลาเวลามันมันเล่นอ่ามันเล่นหมายถึงว่าโซโล่อ่ะ improvise อะไรพวกนี้มันส่วนใหญ่มันจะผ่านมันจะเล่นกับตู้เท่านั้นแหละมันไม่ได้เล่นกับ มันไม่ได้เล่นกับก้อนหรอกแต่ว่าเหตุผลที่มันใช้ก้อนมันก็จะมีบางเหตุผลอย่างเช่นอ่า บางทีมันต้องพูดลึกหน่อยนะจริงๆผมไม่รู้จะพูดไปแล้วมันจะแบบงงยิ่งงงหนัก <laughs> คืองี้สมมติว่าอ่ะสมมติว่าสมมติผมเล่น Pride and Joy เนี่ย ผมเล่น Pride and Joy เนี่ย ไม่ใช่ผมเล่นอ่ะซีวีเลเล่นเนี่ย Pride and Joy เนี่ย คือคืออย่างนี้เอากีตาร์ Strat เนี่ยมันจะมีทั้งหมดสอง layer สอง สอง layer คือคือคือ layer หมายถึงว่าอย่างเงี้ยสมมติว่าผมพูดผมเล่นอย่างเงี้ยคือหนึ่ง layer ก็คือ layer อ่าคือ layer หมายถึงว่าอ่า ชั้นเสียงนะคือไอ้คำว่าชั้นเสียงนี่อาจจะหมายถึงความชัดความดังความเข้มข้นคืออะไรคือเป็นดีกรีความความเข้มข้นแล้วกันอ่ะเป็น layer layer นะ layer แรกสุดของ Strat เนี่ยคือมันคือปิกอัพผสมมันคือตัวผสมก็คือจะเป็นอย่างนี้ อ่าถ้าเกิด layer ที่สองก็คือ layer นี้ เห็นนะอ่า layer ที่สามก็คือ layer นี้ layer คือ layer เปิดสุดตอนนี้นี่ผมผมเปิดเปิดประมาณห้านะผมไม่ได้เปิดสุด layer ที่ที่สามคืองี้ เห็นนะอ่ามันมันเป็น feeling นี้แต่ว่าทีเนี้ย ปกติเวลาเราเล่นเวลาเราเล่นเนี่ยเวลาเราเล่นเวลาเราเล่นคอร์ด เราจะเป็นอย่างนี้สมมุติเวลาเราเราเราอ่าเราเล่น ผมบังเบาเบา amp นิดนึง อ่ะเดี๋ยวผมคือเวลาเล่นสมมุติว่าผมเล่นเพลงอ่า อ่าอ่าเพลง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 อย่างอย่างเพลงบลูสัก อ่าผมเล่นอ่าผมเล่นเพลงนั่นน่ะ อ่าเพลงเพลง Johnny B. Goode ก็ได้สมมติสมมติว่าสมมติเราเล่น Johnny B. Goode ใช่ไหม อ่าเวลาขึ้น intro มาเราเราจะเล่นปิกอัพบนเวลาขึ้นมาแบบขึ้นเพลงมาน่ะ เนี่ยแล้วพอมาพอมาเล่นพอเล่นคอร์ดเราจะเราจะ ผสมแล้ว เนี่ย นะแต่แล้วก็เราเราพอเราโซโล่ก็เป็นเราก็จะปัดแป๊บขึ้นบนแล้วก็เพิ่ม volume ขึ้นมาให้สุดหรือหรือไม่สุดก็ได้แล้วแต่ต้องการ gain นะแล้วก็ หรือว่าจะเล่นเป็นแป๊บหลังก็ได้ แล้วพอเรามาลองพอเราเรากลับไปเล่นไปเล่นอีก layer เก่าไอ้ layer ล่างสุดก็เราก็เราก็จะปรับสวิตช์ไอ้ปรับ filter มัน Deep down in Louisiana, close to New Orleans, we're back to green เห็นไหมเวลาผมร้องกับกับเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเกิดผมเล่นก้าบนนะมันจะเป็นอย่างนี้ เอ่อ Deep down in Louisiana, close to New Orleans, ลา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 เวลาเดียวกันเห็นไหมมันมันหนวกหูเห็นไหมกีตาร์เนี่ยกับกับร้องเนี่ยมันเป็น layer เดียวกันพอเป็น layer เดียวกันเนี่ยมันหนวกหนวกหูเห็นไหม เห็นนะ อ่าถ้าผมปรับมันไปกันกลับมาเป็นแป้สม Deep down in Louisiana close to New Orleans เห็นนะแล้วเวลาเสียงแบบเสียง rhythm sound เสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอ่ะมันจะชัดเวลาเล่นกีตาร์ผสมอ่ะแล้วทำให้เราหวดแรงๆได้ เห็นนะมันก็จะแบบมันก็จะมีจังหวะจะโคนในในในนี่ทีนี้เอฟเฟกเนี่ยมันทำมาเพื่อ คือ layer แรกใช่ไหม layer สอง layer สามคือบิดสุดทีนี้มันมันหมดแค่นี้การการเล่นกีตาร์กับแอมมันหมดแค่นี้ ทีนี้เอฟเฟกเนี่ยมันเป็นตัวดันดัน layer เป็น layer ที่สี่ layer ที่ห้ามันขึ้นเป็น layer ไปอีกฉะนั้น เวลาเขาเวลาเขาใช้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับบางเพลงอย่างสมมุติว่า Pride and Joy เนี่ย เวลาขึ้นมันต้องการความทแวงแบบนี้ใช่ไหม มันต้องการ feeling นี้ โอ้ย ดังไหมบอกว่า อ่ะ layer นี้ เห็นไหมมันขึ้นมันจะแตกเลยก็คือมันอาจจะต้องเปิด gain ลงนิดนิดนึงก็คือเราต้องมันต้องการไปผสม เห็นไหมถ้าผมใช้ แล้วก็พอพอเวลา แล้วมันก็จะแล้วพอพอมันไปตุ่มก็คือมันก็จะเป็นเล่นเล่นแก้บน เห็นไหม เนี่ยมันมันจะทำให้เกิดสอง layer layer ที่มันเล่น riff ตุ่ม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 กับ layer ที่มันแต้วแน่ๆเนี่ยมันคนละ layer ถ้าเกิดเราไม่ทำแบบนั้นมันจะเป็นอย่างงี้อ่ะสมมติสมมติ อ่ะเดี๋ยวผมทำแบบปกติก่อนเล่นเล่นต่อเนื่องก่อน เห็นไหมมันจะดูแบบมีมิติฮะพอแต้แล้วเข้าไปอ่าอ่านะแต่แล้วตุ่มมันคือมันก็แบบตัดกับบนมันก็จะเป็น feeling นี้แต่ถ้าเกิดผมไม่ทำแบบนั้นผมเล่น layer เดียวมันจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมมันจะฟังเรียบมันจะฟังเรียบกันทีนี้พอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย มันมันมันใช้ layer บนสุดแล้วอะสำหรับเพลงนี้ฉะนั้นตอนโซโล่เนี่ยมันจำเป็นต้องเหยียบอะไรบางอย่างเพื่อเพื่อขึ้นไปเพื่อขึ้นไปทีนี้อ่ะมันอันนี้มันเริ่มเข้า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 ตอบคำถามเอฟเฟกต์บลูแล้วนะทีนี้เข้าตอบคำถามแล้วอาจจะอาจจะอาจจะยาวหน่อยเพราะว่ามันมันมีต้นตอจากตรงนี้อ่ะพอพอต้องการเหยียบ layer ปุ๊บเนี่ยมันต้องการต้องการความ solid state ของก้อน อ่าเพราะว่าอย่าลืมว่าดนตรีบลูเนี่ยมันคือแอมหลอดถูกป่ะมันจะเล่นแอมหลอดกันแล้วมันก็แตกที่แอมหลอดท่านั้นแอมหลอดเนี่ย ข้อเสียของมันก็คือมันมันได้แค่เนี้ยมันไปต่อไม่ได้ฉะนั้นมันต้องเหยียบเหยียบก้อนเพื่อต้องการ solid state ของก้อนดันเสียงขึ้นมาทีนี้มันก็จะเกิดคำถามว่าไอ้มันก็จะมีตัวแปรว่าคุณเล่นกับตู้อะไรอ่าคุณเล่นกับตู้อะไรอย่างเช่นถ้าคุณเล่นกับเล่นแบบ Stevie Ray ในยุคแรก Stevie Ray มันมีหลายยุคมากนะ คืออ่าในในยุคในยุคที่เราที่เราเจอแล้วยุคเล่นสามชิ้นอ่ะยุคเล่นสามชิ้นนะยุคเล่นสามชิ้นเนี่ยอ่ามันก็จะใช้ ที เอส ไนน์ เหมือนที่เราที่เราที่เราเข้าใจกันคือมี ที เอส ไนน์ แล้วก็มีวาล์วใช่ป่ะแล้วก็มีอ่าตัวตัว loop ก็คือตัว loop เนี่ยมันจะทำพ่วงมันจะมันจะพ่วงระหว่างอ่า ที เอส ไนน์ กับ กับกับไอไอวาล์วเนี่ยอ่าก็คือสมมุติถ้ามันจะโซโล่ถ้ามันจะโซโล่แบบแบบ แบบ improvise อะนะ ที่มันไม่ใช้อะไรมันจะเหยียบผ่านก็คือกลายเป็นว่ามันจะเข้าพุ่งเข้าตู้เลยอ่าถ้ากดอีกทีนึงมันก็จะพ่วงเข้ามาผ่านไอ้ฐานนี้ตัวนี้ก่อน กดอีกทีก็เข้าตู้กดอีกทีก็คือใช้เอฟเฟกต์มันจะเป็นลักษณะนี้ฉะนั้นพอพอพอมันพอมันเหยียบ ที เอส ไนน์ ปุ๊บมันต้องการ layer ขึ้นไปอีก ที เอส ไนน์ มันจะมีให้ character ที่ที่มันจะที่มันจะกลมอ้วนใช่ไหมแล้วก็ขุ่น ทีนี้มันจะเหมาะกับพวกมันจะเหมาะกับพวก Super Reverb เพราะ Super Reverb เนี่ยมันจะแหลม อ่ามันจะมีมันจะมีความปลายแหลมของมันอยู่อยู่แล้วอ่ามีความปลายแหลมฉะนั้นพอเหยียบปุ๊บมันหนามันก็ปึ๊บมันก็จะเป็นปื้นขึ้นมาใช่ไหมแต่ถ้ายุคหลังๆเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนละหลังๆมันก็จะเป็นมันก็จะเล่นอ่ามันก็จะเล่นพวก เอ่อเป็นพวกเอ่อ อย่างตอนหลังมันก็จะมีเล่นเป็นแทนที่ใช้ Super Reverb มันก็จะใช้เป็น Bassman แทนละ อ่าเป็น Bassman Bassman Tweed Bassman Tweed คือมันจะมีดอกสี่สิบสี่ดอกเหมือนกันฉะนั้นพอพอเวลาอ่ามันจะต่างกับพวก พวก Super Reverb ตรงที่ว่ามันจะมีความหนากว่าอะไรกว่าอะไรเงี้ยมันก็จะมันก็จะเปลี่ยนไปลักษณะ band มันก็เปลี่ยนไปใช่ไหมหรือถ้าเราเล่นกับอ่าสมมติว่าตอนกรณีถ้าไม่ใช่ Stevie Ray ถ้าเราเล่นกับ Marshall เงี้ย เราก็ ถ้าเล่นกับ Marshall ใช้ ที เอส ไนน์ ก็ อืม ถ้าแชร์ที่เป็นดอกสิบสองพอ ที เอส ไนน์ มันมันอ้วนอยู่แล้วใช่ไหมมันอ้วนก็อ้วนสิบสองมันอ้วนนี่มันก็มันก็จะไม่มีอะไรเงี้ยฉะนั้นมันก็ มันก็ขึ้นอยู่กับตู้แอมอ่ะมันขึ้นอยู่ตู้แอมด้วยเอฟเฟกใช่ไหมบลูส่วน ส่วนเราจะใช้อะไรวาวอ่ะมันก็จะมีพวกลักษณะแบบ ที เอส ไนน์ เขาเรียกอะไร Butch Clean เหรอหรือเขาเรียกมันไม่ใช่ Butch Clean นี่ใช่ไหม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเดี๋ยวนี้มันหลังๆมันที่มันไม่ใช่แบบที่มันเป็น modern มันมีเยอะมากไง ใช่ไหมหรือหรือแม้กระทั่งอ่าอย่างจอห์นเมเยอร์เงี้ยอย่างจอห์นเมเยอร์เขาก็จะชอบเล่นปิกอัพเขาจะเป็นคนที่ชอบเล่นปิกอัพไอ้นี่ผสมตลอด เขาจะชอบ sound แบบนี้ใช่ไหม แล้วเขาก็จะใช้ใช้ pick เล่นอ่ะเอ้ยไม่ใช่ pick เล่นใช้ใช้นิ้วเล่น ใช่ไหม feeling อย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยฉะนั้นจอห์นเมเยอร์ก็จะไม่เหมือนแล้วจอห์นเมเยอร์นี่คือที่เรียกว่าหลุดหลุดออกมาจากไอ้นี่แล้วหลุดออกมาจากยุคของเป็นใหม่แล้วก็คือ เขาก็จะเหยียบเขาจะใช้เอฟเฟกต์เยอะหลายหลายลักษณะ แล้วก็เหยียบเพื่อเพิ่ม สมมติเขาจะเขาก็จะวนอยู่เขาก็จะเล่นปิกอัพเนี้ยแล้วเขาก็จะใช้เหยียบเอาเหยียบเป็นเพิ่มเพิ่มเพิ่มแต่ว่าถ้าเป็นดั้งเดิมอ่ะมันก็จะเป็น layer เหมือนที่ที่ที่ผมบอกอ่ะแต่ถามว่าอ่ามันใช้อะไรโดยโดยละเอียดในยุคใหม่อ่ะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่ามันมันใช้เยอะแล้วผมก็ไม่ไม่ไม่ได้เป็นแบบแฟนคลับลักษณะนั้น แต่ว่าถ้าผม ถ้าเป็น feel ถ้าเป็น feel ผมก็คือประมาณยุคประมาณ Stevie Ray บวกลบนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็จะใช้ประมาณนี้คือจะเล่นจาก amp เป็นหลักก่อน แล้วจากนั้นก็เลือกว่าแต่ละตู้ใช้แบบไหนอ่า Marshall ก็จะเหยียบอันนี้อันนี้นี้ไอ้พวกรายละเอียดพวกนี้ต้องต้องต้องลองต้องลองหาดูว่า เหมือนเหมือนเหมือนที่เขาชอบพูดว่ามันมันเลือกก้อนอ่ะไอ้ไอ้ก้อนเลือกตู้อะไรพวกนี้จริงๆแล้วมันก็คือเลือกนั่นแหละ เพราะว่ามันมัน match มัน match กัน แล้วก็อีกที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือ เวลาเรามีก้อนอะไร เราไม่ใช่ว่าเราจะใส่ยัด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 ไปได้หมด อย่างสมมติถ้าเราชอบชอบโทนแบบ Stevie Ray เนี่ยเราก็ต้องเรียงแค่สามตัวเงี้ยมันก็จะเป็นเสียงนั้นเสียงนั้นเสียงนั้น แม้กระทั่งเราไม่ใช้มันก็มันก็จะเป็นเสียงแบบนั้นนะ มันก็จะเป็นเสียงแบบนั้นด้วย ต่อให้เราไม่ได้ใช้อะไรเงี้ย